ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงาน v c a r e ทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 มิถุนายน 2557 นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ 1 นะครับ ในส่วนของตัว Marketing นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็มี การส่งเอกสารให้คุณวัฒนาเซ็นในเรื่องของงบการเงินของบริษัท v c a r e และบริษัท Trade for One นะครับ ส่วนที่ 2 คือส่งผลตอบแทนให้กับนักลงทุนนะครับ แล้วก็การเงินไถ่ถอนนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือเบิกเช็คให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ เรียบร้อยตามวันที่กำหนดจ่ายนะครับ แล้วก็ส่งทรัพย์ให้กับพี่อินนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทางพี่ก๊อฟได้มีการ เมลมาสอบถามในเรื่องของการที่พี่อินยังไม่เกิดการลงทุนนะครับ ในส่วนของตัว v c a r e ที่เราส่งทรัพย์ไป ผมเองก็เลยได้ตอบไปพี่ก๊อฟไปแล้วนะครับ ก็จะมารายงาน ใน Weekly Report อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้เองนะครับ ก่อน ต่อไปนะครับเราจะมีการปรับว่าเราจะมีการอัปเดตทรัพย์ให้กับพี่อินทุกวันในกรณีที่มีทรัพย์สวย และเราได้เพิ่มช่องนะครับ เรื่องในส่วนของวงเงินขอกู้ที่ไม่เกินนะครับ เพราะว่าในช่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของราคาตลาด ซึ่งเรา ต้องปรับ ราคาจากราคาตลาดลงมา เพื่อจะเป็นวงเงินที่ขอสินเชื่อได้นะครับ ที่ให้อนุมัติได้นะครับ เราก็จะมีการปรับลงมา ทีนี้เราก็จะส่งมอบแล้วก็ให้พี่อินพิจารณาดูโดยให้กำหนดดูในช่องเรื่องของการวงเงินที่ให้สินเชื่อไม่เกินนะครับ ไปเปรียบเทียบกับช่องที่ขอวงเงินอย่างเช่น ผืน 1772 นะครับทาวน์โฮม3ชั้น หมู่บ้านเออร์เบิร์นนะครับราชพฤกษ์สาทรนะครับ ตัวนี้นะครับราคาตลาดอยู่ที่5 ล้าน 2ซึ่ง ก็คือราคาสูงนะครับ ส่วนราคาที่สามารถให้วงเงินได้ก็อยู่ที่ประมาณ2 ล้าน 5นะครับ ลูกค้าขอมา1 ล้านบาท ตัวนี้ก็ถือว่าทรัพย์สวย ซึ่งตัวนี้ก็คือทรัพย์ที่ทางนุ่นได้ส่งมอบให้กับทางพี่อินไปแล้วนะครับ ก็ลองให้พี่อินลองพิจารณาดู ซึ่งจะมีการปรับนะครับกระบวนการในการส่งมอบทรัพย์ให้กับพี่อินอีกครั้ง และจะมีการติดตามผลดูว่าพี่อิน ให้ความสนใจหรือยังมีข้อติดขัดอย่างไรบ้างอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับผมในส่วนของ Weekly Report ของหน่วยงาน v c a r e ในส่วนของ Marketing ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ